สวัสดีครับ วันนี้ APP SKYACTIV นะครับ จะนำทุกท่านนะครับมาชมแนวทางการแต่งรถ Mazda 2 Essential นะครับ ซึ่งวันนี้ใครนะที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยอยากจะเอารถ Mazda 2 นะครับมาแต่งดีหรือเปล่า หรือว่าอยากจะออกป้ายแดงกับเรานะครับ ให้เราแต่งให้เลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ รถที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับคือ Mazda 2 Essential รุ่นรองท็อปก็คือรุ่น Ultra นะครับเป็นรุ่น 4 ประตูซีดาน สีบรอนซ์ทอง Platinum Cross นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตนะสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับที่ไม่ใช่เป็นรุ่น Ultra นะ ก็คือกระจังหน้าของเขานะครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบรุ่น Signature รุ่นท็อปสุดนะครับซึ่งเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งมีขีดสีแดงให้แบบนี้เลยนะครับแอปให้ดูนะครับ กระจังหน้าตัวที่มาจากโรงงานนะครับที่มากับรถก็คือชิ้นส่วนตรงนี้เลยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีขีดสีเหลืองแบบนี้ลูกค้าถอดออกเลยนะครับแล้วก็สั่งจากโรงงานนะครับให้เราติดตั้งให้นะครับทำเป็นรุ่นท็อปแบบนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันที่เป็นแบบ Extreme นะครับเป็นของ Extreme รุ่นเป็น RS นะครับซึ่งเป็นชุดแต่ง RS เนี่ยรอบคันเลยที่เป็นแบบทำให้ดูหรูเรียบง่ายนะครับแล้วก็เป็น part ชุดแต่งที่เป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถสวยมากๆนะครับ แอปพาเดินดูรอบคันนะครับของรุ่นซีดาน Ultra นะ คันนี้นะครับมากับการเติมแต่งด้วยชุดคิ้วกันศาสตร์จากโรงงานเลยนะครับนี่จะได้ความมนโค้งเข้ารูปกับตัวรถเลยนะครับที่เป็น10ตัวซีดานแบบนี้ทำให้ดูรถเนี่ยดูเรียบหรูและดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ part ชุดแต่งด้านล่างที่เป็นของ RS นะครับด้านข้างเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับแต่คันนี้อยากให้มันออกมาเป็นแบบโทนสีที่มันมีมิติมากขึ้นนะครับก็จัดเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ แอปพาเดินดูรอบคันนะครับของรุ่นซีดาน Ultra นะ คันนี้นะครับมากับการเติมแต่งด้วยชุดคิ้วกันศาสตร์จากโรงงานเลยนะครับนี่จะได้ความมนโค้งเข้ารูปกับตัวรถเลยนะครับที่เป็น10ตัวซีดานแบบนี้ทำให้ดูรถเนี่ยดูเรียบหรูและดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ part ชุดแต่งด้านล่างที่เป็นของ RS นะครับด้านข้างเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับแต่คันนี้อยากให้มันออกมาเป็นแบบโทนสีที่มันมีมิติมากขึ้นนะครับก็จัดเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายรถนะครับชุดแต่ง RS นะครับจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งจะทำเป็น สีดำเงานะครับที่ตัดกับตัวรถนะครับ จะมีท่อนะครับที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นท่อหลอกให้นะครับทั้งด้านซ้ายและขวา แล้วก็มีตาโลโก้นะครับที่เป็นของ Extreme ให้นะครับ ตัว diffuser นะครับมีให้เห็นนะเพิ่มความดุดันให้รถเนี่ยมันดูโอ้โหดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยว เอากล้องนะครับ ลองให้ดูนะครับ ด้านหลังเต็มๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับทำให้รถดูมีการแต่งเติมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใครที่ชอบแบบนี้นะครับ สามารถจัดได้เลย ฉะนั้นนะครับใครอยากแต่งแบบนี้นะ ลูกค้าที่กำลังออกรถอยู่นะครับ สามารถจัดได้เลยช่อง APP SKYACTIV จัดให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ และใครที่สนใจรุ่น Ultra อยู่ แล้วอยากเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นรุ่น Signature รุ่นท็อปสุดนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ดูจากคลิปในรีวิวนี้ได้เลยนะครับ ความแตกต่างนะ รถนะครับก็จะดูดุดันมากขึ้นนะครับ เราสั่งอะไหล่แท้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ยังไงฝากติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ